หามะก่อนแล้วกันใกล้นะฮะเป็นโรคเก๊าท์มาแปดปีนะครับเดี๋ยวช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับว่าเมื่อตอนเมื่อกี้ที่ผมสัมภาษณ์บอกว่าทานอาหารอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับบอกว่าสัตว์ปีกพืชผักทุกชนิดก็ไม่ได้แต่พอเจอ bim ของเราแล้วนี่ชีวิตมีความสุขมากแล้วบอกมีปัญหาที่เข่าด้วยเดี๋ยวทางคุณหามะช่วยเล่าพวกเราฟังหน่อยสิครับว่าอาการก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างและพอเจอ bim แล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับช่วยเล่าพวกเราฟังด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นโรคเกาต์นี่มาประมาณแปดปีครับ แล้วก็รักษาจากโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห หมอว่าโรคเกาต์นี้ไม่หายไม่หาย แก่บรรเทาอย่างเดียวครับ พอดีโชคดีนะ เป็นพวกพวกเราคือเซะนะลงมาจากปากใต้ เข้าแนะนำใช้บินเนี่ยแล้วก็พอดีเซะลงมาก็มาใช้บินกับไอ้ครีมแหละ ครีมที่ทาหัวเขานี่แหละ
ครับ
เออแล้วก็ทาประมาณยี่สิบนาทีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เออไม่ปวด
อืม
เออแล้วก็ผมก็ตามเซะไปขายของที่ระแงะ แล้วก็ไปดูรักษาคนเนี่ยจะรู้สึกว่ายานี้เป็นอย่างไรบ้างใช่ไหม แล้วก็ไปก็เดินสบายแล้ว ก่อนไม่ได้ไม่ได้กินยาที่นี้แต่ก็ซื้อยาให้ให้ก็กินยากินยาก็บวมนะก็ค่อยลดลดลดลงมา แล้วก็กินประมาณสามขวดสามกระป๋องนี่แหละ แล้วก็ทดลองนะทดลองกินอาหารเนี่ยของเพชรเหนือ แล้วก็
ผักพืช
ผักพืชนี่แหละ ไม่เจ็บไม่เจ็บหรือสึกไม่เจ็บผมนี่ไม่ใช่อย่างเดียวนะนะมะเร็งโรคเนี่ยหลายอย่างนะโรคเกาต์ด้วย แล้วก็ไอ้กระเพาะอาหารด้วย แล้วก็โรคหัวใจก็มีด้วย
อืม
นี่หลายอย่างนะหัวใจก็มีเวลาขึ้นบันไดนะนะมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหแล้วสองปีไม่ได้ทำงานเนี่ยผมทำงานเกษตรปลูกปาล์มเนี่ยไม่ได้ไปทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากนะอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยโชคดีนะ
อืม ก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร bim ของเรานะครับไม่ใช่ยานะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี่คือทานพืชผักไม่ได้เนื้อไม่ได้เลยเราเป็นมุสลิมต้องทานสัตว์ปีกด้วยใช่ไหมครับก็ทานไม่ได้เลยปัจจุบันนี้เรียบร้อยทานได้แล้วก็เข่าที่เคยเดินมีปัญหาก็ใช้ครีมข้อเข่าฮะทาครีมข้อเข่าของเรานะครับทาสิบนาทีอะฮะประมาณกี่นาทีครับยี่สิบนาทีเดินได้เลยเดินได้เลยอาจารย์อาจารย์ช่วยอธิบายเอาทีละอย่างครับเอาที่เอาที่ไหนนี้เริ่มเริ่มที่ไหนก่อนดีฮะ
ค่ะ เอา เอาโรคอะไรก่อนดี เอาโรคเกาต์
เกาเกาฮะอาจารย์
อ่า อ่าเกาต์อย่างที่หมอบอกว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่บางทีมันหายเองได้นะคะ บางครั้งนะคะคือเกาต์นี่มันสาเหตุก็คือมันเกิดความผิดปกติของเอ่อการเผาผลาญเนื้อนะคะที่เรากินนะคะเป็นพวกเพียวรีน ซึ่งพวกนี้ ท้ายที่สุดมันจะมาสร้างกรดยูริก เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้กรดยูริกเนี่ย คั่งอยู่ในเลือดเยอะนะคะทีนี้ถ้ามันคั่งอยู่ในเลือดเยอะแล้วมันมักจะไปตกตะกอนบริเวณข้อต่อนะคะมันจะเริ่มจากข้อต่อเล็กๆก่อนอันนี้ นิ้วยังไม่เป็นปมเนาะอ่าแสดงว่าอ่าเป็นที่เท้าโอเคมันอาจจะไปตกตะกอนบริเวณเท้าก็ได้แล้วมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดนะคะ
เป็นเป็นที่เข่าใช่ไหมฮะ เท้าอ่าเข่าและเท้า
อ่าทีนี้พวกพืชผักยอดผักทั้งหลายเนี่ยมันจะมีกรดยูริกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็พวกสัตว์ปีกเนื้ออะไรพวกนี้มันจะสร้างกรดยูริกเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เป็นโรคเกาต์ได้แต่อันนี้เราควบคุมได้นะคะถ้าสมมุติว่า ระบบภูมิคุ้มกันเราสมดุลนะคะ ไอ้การเผาผลาญพวกเนื้อพวกเพียวรีนอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นปกตินะคะมันก็จะลดการสร้างกรดยูริกโดยร่างกายได้เพราะว่ากรดยูริกนี่ร่างกายขจัดได้น้อยมากนะคะ มันไปที่ไตก็จริงแต่ว่ามันจะถูกดูดซึมกลับหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยวันวันหนึ่งจะขจัดกรดยูริกได้หนึ่งในสิบเท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้า สภาพร่างกายดีขึ้นมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลการสร้างกรดยูริกลดลงนะคะนั้นร่างกายก็สามารถขจัดได้ทันนะคะมันก็จะหายจากโรคเกาต์ได้นะคะ โรคข้ออักเสบนี่ จี เอ็ม วัน ของเราเราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถต้านการอักเสบได้แล้วก็ระงับปวดได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าสงสัยว่าข้อเข่าหรือการอักเสบอะไรทั้งหลายมันก็หายไปปวดเรื่องข้อเสื่อมนี้ต้องขออาจารย์ปรัชญานะคะ
ครับผมขอบคุณนะคุณอะไรนะครับคุณพี่
หามะครับ
คุณพี่หามานี่เป็น โรคหลายโรค แต่นี้เป็นเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากเลยว่าทำไม Operation bim สามารถที่จะไปทำได้ คุณพี่หามาบอกหัวใจก็เป็นโรคข้อเสื่อมก็เป็นโรคกระเพาะก็เป็นโรคเอ่อเกาต์ก็เป็นนะฮะมันมีวิทยาการอยู่อันหนึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮากันนะครับเราเรียกว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์แบบองค์รวมโรคข้อเสื่อมที่หัวเข่า นะฮะที่บอกว่าทาครีมแล้วหายเนี่ยหายที่โรคข้อเสื่อม นะฮะ ที่บอกว่าที่ข้อเท้าที่ส้นเท้าหรือที่นิ้วเท้าหายเนี่ยเพราะว่าโรคเกาต์นะฮะอันนั้นก็คือการที่ดูแลสุขภาพมากขึ้น นะฮะคือพอดีถ้าเกิดเขาเป็นมาประมาณแปดปีเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่า อะไรทำตัวยังไงแล้วก็มีการปรับสมดุลของร่างกายจาก Operation bim เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อย่างที่อาจารย์ อำไพบอกนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่า เหมือนกับเราไป ปิด main switch อะ ไปปิดคัทเอาท์รวมอะ เราเปิดไฟในบ้านใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราต้องการความสว่างเราก็เปิดบางดวงหรือปิดบางดวงต้องการความมืดแต่เกิดเราไปยกคัทเอาท์ออกแบบนี้มันก็สามารถที่จะ ได้ได้หมดทั้งบ้านเลย อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่จะ อธิบายได้ง่ายๆว่า Operation bim สามารถที่จะไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมได้
ครับอาจารย์ครับแล้วที่บอกว่าร่างกายพี่หามะนี่แข็งแรงครับอาจารย์ไอ้เรื่องเข่าทาครีมเข้าใจได้อธิบายแล้วเรื่องเกาต์อธิบายได้เข้าใจแล้วแล้วพลังที่จากไม่เคยมีมาหลายๆปีแล้วมันมีพลังขึ้นมามีเรี่ยวมีแรงขึ้นมานี่มาจากไหนครับ
ผมว่าหัวใจคุณหามะเนี่ยแข็งแรงขึ้น
อืม
หัวใจแข็งแรงขึ้น ชัดเจนที่สุดจากการวิจัยของดรวิลาวันนะครับ จี เอ็ม วัน ซึ่งอยู่ในมังคุดเนี่ย มันสามารถลด ไอ้พลากอะไรที่อุดตันที่อุดตัน ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไขมันที่อุดตันเส้นเลือด จะสามารถลดลงได้อย่างชัดเจน กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าลด แอล ดี แอล cholesterol oxidation นะครับแล้วก็ลดได้อย่างชัดเจนแล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยที่เราพิมพ์เผยแพร่แล้วมีการเอาไปอ้าง ทั่วโลกมากที่สุดในโลกนะครับงานวิจัยชิ้นนี้ทำโดยดรวิลาวัลย์มหาบุษราคัมเนี่ยครับปรบมือให้เธอหน่อยครับ เพราะฉะนั้น อย่าได้แปลกใจนะครับถ้าหากว่าคนที่มีไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยไขมันอุดตันในเส้นเลือดจะลดลง เมื่อมันลดลงเลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้นเพราะหัวใจแข็งแรงขึ้นเพราะร่างกายจะดีขึ้นนะครับ จะเริ่มเล่นฟุตบอลหรือยังครับ
อาจารย์นิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้เรามีการพูดถึงพืชที่เราทานเป็นยอดผักนะอาจารย์ครับเอ๊ะถ้าเกิดคนปกติอย่างเรานี่ มันสมควรทานยังไงไหมฮะยอดผักคะน้ายอดตำลึงชะอมอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
จริงๆก็ทานได้ถ้าร่างกายของเราปกติสุขมีระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะคะเพราะว่าเราก็กินกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะเกิดภาวะบกพร่องขึ้นมาถามว่าทำไมมันถึงบกพร่องทุกวันนี้มลภาวะมันเยอะเหลือเกินใช่ไหมคะแต่ก่อนโรคภูมิแพ้เรามีน้อยมากเดี๋ยวนี้แทบจะทุกคนเป็นโรคภูมิแพ้กันใช่ไหมคะเพราะมลภาวะนะคะเพราะฉะนั้น มลภาวะต่างๆเนี่ยมันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจจะมากขึ้นน้อยลงอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ
อาจารย์ความเครียดมีมีส่วนไหมฮะ
ความเครียดก็มีส่วนค่ะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกัน
มีส่วน พี่หามะเครียดบ่อยไหมครับ
อ่า อ่าเครียดก็มีครับ มีมีครับแล้วก็ความดันก็สูงครับ
ค่ะ
ความดันสูงครับ
ค่ะ ความเครียดก็ทำให้ความดันสูงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพี่ยังเครียดอยู่เปล่าคะ ยังเครียดอยู่เปล่า
เครียดอยู่ไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วนะคะก็ต่อไปก็ชีวิตจะสุขสบาย
มีความสุขไง เดี๋ยวไม่ติด